โคคาโคลาชวนคนไทยขยับร่างกายขยายความสุข เพื่อสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่งานขยับร่างกายขยายความสุข ซึ่งเป็นหนึ่งในแคมเปญของโค้กนะคะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงไปตามด้านในกันดีกว่าค่ะ
กลุ่มธุรกิจโคคาโคลาในประเทศไทย จัดงานขยับร่างกายขยายความสุข อัดแน่นด้วยกิจกรรมเพิ่มความฟิตและความรู้เรื่องการบริโภคอย่างสมดุล เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกาย และนักโภชนาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล ให้ความรู้ด้านการบริโภค ควบคู่กับการออกกำลังกาย รวมด้วยซูเปอร์สตาร์ Fit and Firm ค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับคุณนันทิวัฒน์ธรรมหาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ แคมเปญขยับร่างกายขยายความสุขเนี่ยมีอะไรให้ผู้บริโภคตื่นเต้นบ้างคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผู้บริโภคได้รับประโยชน์ยังไง หลังจากนี้เนี่ยมีการต่อยอดแคมเปญนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆโดยรวมนะครับก็แคมเปญขยับร่างกายขยายความสุขเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาออกกำลังกายใช้ชีวิตที่กระฉับกระเฉงนะครับเพื่อมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเราก็สื่อสารผ่านการนำเอาข้อมูลแล้วก็โครงการต่างๆที่โค้กทำมาในเรื่องของการส่งเสริมให้คนออกกำลังกายเนี่ยมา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 ทำให้คนเนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ออกไปในวงกว้างให้คนได้รับทราบนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะขยับร่างกายขยายความสุขกันให้มากขึ้นนะครับซึ่งหลังจากกิจกรรมวันนี้แล้วซึ่งเป็นการเปิดตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวในเดือนมีนาคมเราก็จะมีดิจิทัลแคมเปญนะครับที่เป็นคาราวานแห่งความสุขซึ่งจะออกไปพบกับกับ ประชาชนนะครับผู้บริโภคเพื่อสื่อสารความสำคัญเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
สำหรับงานขยับร่างกายขยายความสุข ประกอบไปด้วยทั้งกิจกรรมพิสูจน์ความฟิตต่างๆ พร้อมยกทัพผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลเทพธารินทร์มาให้คำแนะนำให้ความรู้ด้านการออกกำลังกาย และการบริโภคอย่างสมดุล พร้อมต่อยอดกิจกรรมด้วย โคคาโคล่า Happiness Rider คาราวานจักรยานลากรถส่งความสุขของโคคาโคล่าที่เตรียมออกเดินทางทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ชวนคนไทยทุกคนนะคะ มาร่วมกันขยับร่างกายเพื่อขยายความสุขที่ยั่งยืนค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ